ดีก็ไม่สามารถที่จะนำความสุขใดๆมาให้ได้ด้วย ด้วยเหตุนี้ต้องทราบนะคะว่าสิ่งที่ไม่ดีที่เป็นเหตุใหญ่ก็คือโลภะโทสะโมหะ ทำไมกล่าวถึงโลภะโทสะโมหะนะคะเพราะเหตุว่าเป็นชีวิตประจำวันสำหรับคนที่ยังไม่มีปัญญาที่สามารถที่จะละ อกุศลใดๆได้เลย บางครั้งกุศลเกิดจริงตามการสะสมนะคะแต่ส่วนใหญ่เมื่อสะสมอกุศลสภาพธรรมะที่ไม่ดีมามากชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะก็ลองดูว่าขณะไหนเป็นมงคล มากกว่าหรือน้อยกว่าขณะที่ไม่ใช่มงคลเพราะว่ามงคลต้องเป็นไปเพื่อการละอกุศลหรือละกิเลส โลภะความติดข้องเนี่ยนะคะลองคิดดูค่ะ ดีไหม
ไม่ดีค่ะ
แต่กำลังมีโลภะดีไหม
ไม่ดี
ค่ะ ไม่ดีเหรอคะ สนุกไหมคะ
ส่วนใหญ่ถ้ากำลังติดข้องอยู่ก็สนุกค่ะ
ค่ะชอบให้สนุกหรือว่าไม่อยากสนุก
ส่วนใหญ่ก็ต้องชอบความสนุก
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ชอบโลภะแต่ไม่ชอบชื่อโลภะเพราะใครบอกว่าคนนี้มีโลภะไม่ชอบเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่จะอยู่โดยไม่มีโลภะเลยเนี่ยต้องเป็นพระอรหันต์ นะคะตราบใดที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์ก็ต้องรู้ตามความเป็นจริงค่ะยังเป็นผู้ที่หนาแน่นด้วยกิเลสนะคะสะสมมามากมายมหาศาลการเวลาที่ยาวนานมากเนี่ยไม่สามารถที่จะประมาณได้ว่าอกุศลมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะให้มีความเข้าใจเพื่อที่จะละอกุศลเนี่ยค่ะเป็นทางเดียวแต่ก็น้อยมากถ้าไม่มีกำลังพอ ด้วยเหตุนี้นะคะจึงเห็นประโยชน์เห็นคุณของความดีของกุศลว่าเป็นสิ่งเดียวซึ่งเมื่อค่อยๆสะสมค่อยๆเพิ่มขึ้นก็สามารถที่จะละทางฝ่ายอกุศลได้ เพราะฉะนั้นทุกคนมีโลภะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตามกำลังของการสะสม แม้ว่าจะเป็นพี่น้องมิตรสหายก็มองเห็นโลภะได้ ว่าใคร มีโลภะระดับไหน แสดงออกมาทางกายหรือว่าทางวาจา ก็เป็นทางออกนะคะของโลภะเพราะว่าถ้าอยู่ในใจก็ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้แต่เพราะเหตุว่ามีกายวาจาจึงทำให้รู้ได้ว่ามีโลภะระดับไหน ด้วยเหตุนี้นะคะพระธรรมทั้งหมดนำไปสู่การดับโลภะ แต่ดับทันทีไม่ได้นะคะ น้อยลงทีละเล็กทีละน้อยก็ต้องด้วยปัญญาจริงๆ เพราะฉะนั้นสันโดษไม่ได้หมายความว่าไม่มีโลภะเลย เพราะเหตุว่ามีหลายระดับขั้นใช่ไหมคะตามกำลังของโลภะ ถ้าคนที่ไม่สันโดษเลย เพราะเหตุว่าไม่ได้พอใจในสิ่งที่มีแล้วค่ะ คิดถึงสิ่งที่ยังไม่มีเมื่อไหร่ ขณะนั้นก็เป็นโลภะนะคะสันโดษไหมคะยังไม่ได้มาเลย ยังไม่มีแต่ก็อยากละ จะมากหรือจะน้อยก็ตามกำลังเพราะฉะนั้นก็จะเห็นกำลังของโลภะนะคะว่าแม้แต่เพียงคิดเนี่ยคิดด้วยโลภะหรือเปล่าคิดอยากได้คิดดูยังไม่ได้ก็อยากได้ใช่ไหมคะแล้วก็เวลาที่อยากได้เนี่ยโดยสุจริตหรือทุจริตก็เป็นเครื่องวัดโลภะหรือว่าเป็นเครื่องละอกุศล วัดกำลังของกิเลสได้ว่ากิเลสเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ด้วยเหตุนี้กว่าจะหมดสิ้นโลภะ อวิชชาหรือกิเลสใดๆทั้งหมดนะคะความเจริญขึ้นของปัญญาเนี่ยก็ทำให้ ทางฝ่ายธรรมะที่เป็นกุศลเนี่ยเจริญขึ้นค่อยๆเจริญขึ้นตามลำดับ กำลังฟังธรรมะเนี่ยไม่มีโลภะไม่มีความไม่รู้แต่รู้นะคะแล้วก็เริ่มเห็นโทษของธรรมะที่เป็นอกุศล ถ้าไม่มีความไม่รู้หรือความไม่รู้นั้นน้อยน้อยลงนะคะอกุศลก็ต้องน้อยลง แต่คนที่มีอกุศลมากๆเนี่ยเพราะว่าเขาไม่รู้อะไรเลยจริงๆไม่รู้ว่าเป็นธรรมะไม่รู้ว่าอะไรดีไม่รู้ว่าอะไรไม่ดีเพราะฉะนั้นอกุศลก็เพิ่มพูนมากขึ้น ด้วยเหตุนี้นะคะได้ยินคำว่าสันโดษไม่ได้หมายความว่าหมดโลภะแล้ว แต่ว่าเห็นโทษของโลภะ เพราะเหตุว่าบางคนเนี่ยค่ะไม่ได้เข้าใจธรรมะเลย แต่กล่าวว่าเข้าใจธรรมะ สันโดษหรือเปล่าคะ
ไม่สันโดษค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นมีสันโดษแม้ในธรรมะด้วยนะคะในปริยัติในปฏิบัติและก็ในอธิคมปริยัติคือการศึกษาธรรมะอธิคมคือการบรรลุธรรมะเพราะฉะนั้นถ้าไม่สันโดษเราก็จะเห็นได้นะคะจากอกุศลซึ่งเกิดแล้วมีแล้วในใจค่ะ ปรุงแต่งให้เกิดกายวาจาต่างๆได้ด้วยเหตุนี้นะคะถ้าจะกล่าวถึงทางโลกธรรมดาเนี่ย สันโดษก็คือว่าผู้ที่ยังมีโลภะอยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามกำลังของโลภะที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะเหตุว่า พอใจในสิ่งที่มีอยู่ กับพอใจในสิ่งที่สามารถจะมีได้นี่ก็ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
และก็พอใจในสิ่งซึ่งไม่สามารถจะมีได้ยิ่งกว่านั้นอีก ด้วยเหตุนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราเป็นบุคคลประเภทไหนแต่ว่าในกาละไหนด้วยเพราะว่าถ้ากุศลไม่เกิดมาแล้วค่ะ อกุศลกองใหญ่ ระงับไม่ได้เกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัย แต่ประโยชน์มีได้เมื่อมีความเห็นถูกว่าขณะนั้นเป็นธรรมะ ซึ่งเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นการที่จะละคลายธรรมะเนี่ยไม่ใช่โดยไม่รู้แล้วก็ไปบังคับนะคะ จะไม่พบปะใคร จะไม่ไปสังคม จะอยู่คนเดียว จะฟังธรรมะอย่างเดียว เป็นสิ่งซึ่งด้วยโลภะหรือเปล่า ด้วยความเป็นเราหรือเปล่า ด้วยความต้องการให้เราเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า คือยังมีความไม่รู้และยังมีความติดข้องอยู่ ด้วยเหตุนี้ธรรมะจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะคะ ในแต่ละคำ ถ้าไม่พูดถึงสันโดษในปริยัติ สันโดษในอธิคม คือการรู้ธรรมะ รู้แจ้งธรรมะตามความเป็นจริง ก็คือชีวิตประจำวันนะคะ เราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าเดี๋ยวนี้เรามีอะไร และเราพอใจในสิ่งที่เรามีแล้วและมีอยู่หรือเปล่า ลองคิดดูค่ะ ยากหรือง่ายคะ เพราะมักจะคิดถึงสิ่งอื่น สิ่งที่มีแล้วเนี่ยธรรมดาค่ะ มีแล้วจะต้องการอะไร แต่ว่าต้องการสิ่งที่ยังไม่มี ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ค่ะว่ามีความต้องการในสิ่งที่ไม่มีขณะใด ก็เป็นการเตือนให้รู้ว่าขณะนั้นนะคะ เป็นความปรารถนาหรือเป็นความอยาก ซึ่งถ้ามีกำลังเพิ่มขึ้นก็จะมีการกระทำซึ่ง ไม่เสมอเป็นปกติในชีวิตประจำวัน คือเป็นอกุศลกรรมเกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่สมะโลภะ สมะโลภะคือโลภะธรรมดาเป็นปกตินะคะ ชอบอาหารอร่อย ไม่ได้ทำทุจริตกรรมเลย ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย แต่ถ้ากล่าววาจาติเตียนคนทำมาแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกันไปจากขณะหนึ่งไปอีกขณะหนึ่ง แล้วก็สะสมเพิ่มขึ้นทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล ด้วยเหตุนี้นะคะ สันโดษ ตามลำดับขั้น ถ้าสันโดษจริงๆมากขึ้นคือในสิ่งที่มีแล้ว แต่ก็มีคนเอามาให้อีก ใช่ไหมคะ ไม่ชอบได้ไหม ใครบอกว่าได้คะ มีคนพยักหน้าว่าไม่ชอบก็ได้ ชอบแล้วค่ะ มีใครบ้างไม่ชอบสิ่งที่น่าพอใจ แม้ไม่ได้ซื้อหาใช่ไหมคะ แต่ก็มีคนเอามาให้ นะคะ ขณะนั้นก็มีความพอใจเกิดขึ้นแน่ๆ ใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่ถูกใจชอบ ทำผิดอะไรหรือเปล่า ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยใช่ไหมคะ แต่ขณะนั้นต้องเป็นผู้ที่ตรงนะคะ ว่ามีโลภะ แต่โลภะในสิ่งที่มีแล้ว คือในสิ่งที่ได้แล้ว ไม่ใช่ในสิ่งที่เราไปแสวงหา ด้วยความปรารถนาว่า ชอบมากขนาดไหน บางทีชอบแล้วไม่ลืมนะคะ ยังคิดต่อไปอีก สองสาม วัน ยังคิดต่อไปอีกจนกว่าจะได้สิ่งนั้นมา สันโดษ หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ในทางอกุศลกรรมนะคะ ก็เป็นในสิ่งที่สามารถจะมีได้ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของความจริง ซึ่งต้องเป็นไปตามความจริงอย่างนั้นนะคะ นี่ก็คือทางโลกธรรมดา ซึ่งไม่มีใครไม่มีโลภะ ไม่ว่าจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏให้เห็น ละเอียดยิ่งกว่านั้นก็คือว่าติดข้องแล้วในสิ่งที่ปรากฏเพราะอวิชชา เพราะความไม่รู้ค่ะ จะบอกว่าไม่ติดข้องในสิ่งนั้นไม่ได้ แต่ว่าเป็นความติดข้องอย่างอ่อนอย่างเร็วไม่ปรากฏลักษณะของความติดข้อง ซึ่งถ้ามีความติดข้องในสิ่งนั้นทับถมเพิ่มขึ้นนะคะ อาการของความติดข้องนั้นก็ปรากฏให้รู้ได้ แล้วก็ตอนนี้ก็มีปัญญาพอที่จะรู้สันโดษของตนเองใช่ไหมคะ ว่าสันโดษในอะไร แล้วก็ระดับไหน
ค่ะเพราะฉะนั้นสันโดษจึงเป็นมงคล และเป็นเหตุแห่งความเจริญ เพราะถ้าเราไม่รู้จักพอในสิ่งที่มีเนี่ยก็ย่อมเป็นไปกับโลภะมากขึ้น ถ้าไม่มีปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นความเห็นถูกในธรรมะตามความเป็นจริงนั่นเอง ขอคำอธิบายความไม่สันโดษในกุศลธรรมค่ะ
มีกุศลนะคะ มีแล้ว ยังต้องการให้คนอื่นรู้ไหม ว่าเรามีกุศล เราเป็นคนดี เราเก่ง เรารู้ หรือว่าดีก็ดีแล้วค่ะ ทำไมจะต้องมีการต้องการที่จะให้คนอื่นได้รู้ ถ้าขณะนั้นก็คือไม่สันโดษ
ค่ะ
แม้ในปริยัตินะคะ คนที่มีการศึกษา มีการเข้าใจพระธรรม จำเป็นต้องบอกคนอื่นไหมคะ แต่ถ้าบอกก็คือว่าไม่สันโดษ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระธรรมที่ทรงแสดงแสดงเรื่องความเป็นธรรมะทั้งหมดเลย แม้แต่สภาพของจิต ที่เป็นปัจจัยให้พูดในขณะนั้นด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ความสันโดษในพระพุทธศาสนาที่เป็นมงคลนะครับ ท่านมุ่งหมายเอาเฉพาะความสันโดษที่เป็นกุศลธรรมหรือความดีนะครับ เพราะว่าโลภะโทสะและโมหะไม่ใช่มงคล และพระธรรมทุกประการนะครับนำไปสู่การละโลภะได้ทั้งหมด แต่ก็ไม่สามารถที่จะละได้โดยทันทีนะครับ ก็จะต้องค่อยๆละทีละเล็กทีละน้อย โดยอาศัยปัญญาที่เริ่มจากการเห็นโทษของความโลภที่มีกำลังมาก จนกระทั่งปัญญานั้นละเอียดขึ้น เห็นโทษแม้ในโลภะเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นความสันโดษนะครับก็จะมีมากขึ้นละเอียดขึ้นตามกำลังของปัญญาครับ พักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อครับ